มากันที่จังหวัดจันทบุรีกันบ้างนะครับมีการจัดตลาดนัดคุณธรรมตลาดนัดความดีครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนพัฒนาคุณธรรมในองค์กรพร้อมทั้งมีการมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ที่โถงแสงจันทร์ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีครับนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมตลาดนัดความดีภายใต้โครงการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เป้าหมายให้คนไทยมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรม 5 ประการพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูมุ่งสู่สังคมคุณธรรมที่คนไทยอยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงามและประเทศไทยปลอดทุจริตครับและก็ประพฤติมิชอบ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีครับได้มีการมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลชุมชนองค์กรและอำเภอคุณธรรมระดับต้นแบบคนดีศรีจังหวัดที่ผ่านกลไกการคัดกรองจากคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัดเป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการให้บรรลุเป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรมอีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกียรติประวัติผลงานของบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เกิดการรับรู้ในสังคมอย่างกว้างขวางและก็เป็นแบบอย่างที่ดี สำหรับผลการคัดเลือกและมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติประกอบไปด้วยคนดีศรีจังหวัดจำนวน2รายบุคคลที่ประพฤติตนตามหลักคุณธรรม5ประการพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญู15รายแล้วก็ชุมชนคุณธรรมระดับต้นแบบ10ชุมชนองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบ14องค์กรอำเภอคุณธรรมระดับต้นแบบ10อำเภอนอกจากนี้นะครับยังมีการสาธิตการทำอาหารพื้นถิ่นแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าที่มีความโดดเด่นในอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนอีกด้วย